ครับสวัสดีครับผมพินัทจากเพจ RC1 and 2 และช่อง YouTube Pro nut RC นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนี่เราเอารถ Apba มาทดสอบวิ่งนะครับตัวนี้ที่ผมเอามาเล่นวันนี้คือผมติดตั้งเรื่องระบบของ gyro นะครับดูนะครับนี่มันทำงานอย่างนี้ นะล้อมันส่ายเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นนะครับปัญหาของรถขับ2ทั่วไปเนี่ยเวลามันวิ่งนะครับมันจะมีอาการของการส่ายนะครับผมเอาระบบ gyro เข้ามาช่วยวิธีการติดตั้งง่ายง่ายมากนะไม่มีอะไรเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวผมบอกในท้ายคลิปเดี๋ยวมาดูวิ่งกันมันเป็นยังไง โอเคสังเกตล้อหน้านะครับ ผมจะเลี้ยวซ้ายให้ดูนะครับนี่เลี้ยวซ้ายนะครับเห็นไหมล้อหน้ามันกันไปทางขวาให้เองเห็นไหมครับเนี่ยนี่ลักษณะนี้ นี่ นี่ฮะ ใกล้ๆให้ดูเลย เห็นไหมล้อมันจะดึงทางซ้ายให้นะครับนี่ นี่ล้อมันดึงซ้ายให้นะครับเห็นไหม เนี่ยยังไงก็ตรงนะครับมันพยายามที่จะดึงให้รถตรงนะครับ ไปดูในส่วนของการออกตัวนะ อันนี้ระบบ gyro นะครับกำ เนี่ยยังไงก็ตรงนะครับนี่เอา gyro เข้าช่วยนะครับ นะครับง่ายๆนะครับตัวนี้เป็นรถขับ2นะครับเป็น buggy สไตล์ขับ2นะครับสังเกตนะครับจะมีเรื่องของ servo นะครับเดินสายเข้ามาที่กล่อง receiver นะครับจากนั้นกล่อง receiver ก็จะส่งเข้าขอโทษนะครับกล่อง gyro ก็เข้าที่ receiver แค่นี้เองนะครับจากนั้นเราก็ทำการปรับ gain นะครับความไวค่าการตอบสนองแค่นี้เองนะครับ
If I die alone.